รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เสนอรายการคุณค่าวิถีไทย ช่วงที่หนึ่งเปิดประตูชุมชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการคุณค่าวิถีไทยค่ะ วันนี้นะคะไมค์แล้วก็คุณอาเนี่ยพาคุณผู้ชมค่ะ มาเปิดประตูชุมชนกันใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง ที่นี่ก็คือตำบลบ้านดอนอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านไม่ทราบว่าที่นี่คือหนึ่งในแดนอารยธรรม หลากหลายชาติพันธุ์ที่อยู่ที่นี่ และวันนี้ได้ถูกการพัฒนาต่อยอด วันนี้ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนได้สร้างคุณค่าและมูลค่า เป็นชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวคือชุมชน
ไทยทรงดำค่ะ
ไทยทรงดำเป็นหนึ่งในชาติพันธุ์หนึ่งในดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้จะก่อกำเนิดเกิดได้ต้องมีผู้นำ นะครับและผู้นำนั้นก็คือปราชญ์ชาวบ้าน แต่ท่านครับเดี๋ยวท่านตามไปแล้วท่านจะไปดูว่าปราชญ์ชาวบ้านคือใคร ผมเชื่อว่าท่านจะ นึกไม่ถึงนะครับเดี๋ยวตามเราไปนะหนูหมายครับ ทางชุมชนนะครับตำบลบ้านดอนแห่งนี้ ได้มีคนรุ่นใหม่ สืบสานวัฒนธรรมของดั้งเดิม มีความเป็นมาอย่างไงครับอาจารย์ขออนุญาตเรียกอาจารย์แล้วกันครับ
ผมนายอาทิตย์ย้อนเพชรครับเป็นประธานศูนย์ฟื้นฟูวัฒนธรรมไตดำโบราณหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านดอนอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับชาวไทยทรงดำเนี่ยชื่อชื่อเดิมเลยเนี่ยเราเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ไตดำด้วยการแต่งกายด้วยชุดสีดำถูกเรียกมาเรื่อยว่าเป็นชาวไทยทรงดำลาวซ่งไทยดำนะครับก็ตามที่บรรพบุรุษได้บอกเล่ากันมาก็คือเราอพยพมาจากเมืองแถน สิบสองจุไทยประเทศเวียดนามอยู่บริเวณเดียนเบียนฟูนะครับอพยพมาตั้งแต่สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับจนถึง สมัยรัชกาลที่ห้านะครับให้มาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็บรรพบุรุษ ในยุคเราเนี่ยอพยพจากเพชรบุรีมาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีจนถึงปัจจุบัน พวกเราเนี่ยมีอาชีพทำนาตั้งแต่เดิมดั้งเดิมอยู่แล้ว เมื่อก่อนก็ปลูกข้าวเหนียวด้วย แล้วก็พอมาปัจจุบันนี้ก็เป็นการปลูกข้าวเจ้า ปัจจุบันก็ทำหลากหลายครับแต่หลักๆก็ยังเป็นการปลูกข้าวอยู่ เอ่อถ้าตีถ้าตีจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นคนไทย คนไทยพื้นถิ่นอยู่หนึ่งหมู่แล้วก็เป็นคนสะใภ้เขยสะใภ้มาบ้าง บางส่วน เอ่อเรื่องการฟื้นฟูเนี่ยผมเริ่มตั้งแต่ปีห้าเก้าครับเรือนหลังนี้ตั้งหนึ่งพฤษภาห้าเก้านะครับก็จับกลุ่มกันฟื้นฟูขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อว่าเราต้องการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมของบรรพบุรุษไว้เพื่อให้ ลูกหลานเนี่ย ได้เห็นคุณค่านะครับของวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วก็มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ตั้งแต่บรรพบุรุษมา
ช่วงที่สองต้นทุนชุมชน ใช่
อาจารย์พาทัวร์นิดนึงข้างหลังคืออะไรเอ่ย
ด้านหลัง คือ
ด้านหลังเป็นเป็นเรือนของชาวไทยทรงดำเรียกว่าเรือนกระดองเต่า
เรือนกระดองเต่า
ครับผมก็คือรูปทรงแบบที่ศึกษามาแล้วเนี่ยก็คือมันเกิดมาจากการมองดูรูปทรงของกระดองเต่าแล้วนำมาสร้างจึงได้ชื่อว่าเป็นบ้านเรือนกระดองเต่า
ค่ะ อาจารย์ค่ะเห็นมีสินค้าของชาวไทยทรงดำขายด้วยนี่คือ เป็นเพื่ออะไรอะคะ
เป็นเพื่อสร้างรายได้ให้ชุมชนด้วยครับก็ชาวบ้านที่มีผลิตภัณฑ์นำมาฝากขายกับทางกลุ่มได้เพราะว่าเราก็มีกลุ่มเกี่ยวกับผ้าทอแบบนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวเวลามาชมหรือ
ค่ะ ค่ะ
ท่านใดที่อยากใส่ชุดของชาวไทยทรงดำ
และในนี้มีการจำลองไว้หมดเลยใต้ถุนบ้าน
ใช่ครับ
นี่คือที่ตำข้าวใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นครกกระเดื่องสมัยสมัยก่อนเนี่ยตำข้าวกินต้องตำแบบนี้เลยตัวนี้เราก็จำลองไว้ให้เห็นว่าวิถีชีวิตในสมัยก่อนเป็นแบบไหนแล้วก็อยู่ตรงไหน
ค่ะ
ลงลงจากบันไดมาก็เจอ
อ๋อ
ครกตำข้าวเลย
อันนี้คือจำลองเป๊ะๆเลยว่าสมัยก่อนเขาวางอุปกรณ์อะไรไว้ตรงไหนบ้าง
ใช่
และอันนี้ก็คือเสมือนจริงเลย
ใช่แล้วก็ของจริงที่เขาเคยใช้มาด้วย
อาจารย์ครับนี่อาจารย์ จำลองขึ้นมาใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ จำลองขึ้นมาใหม่ให้เหมือน อ ของดั้งเดิมทั้งหมดเป็น บ้านหลังนี้เรียกว่าเป็นงานบ้านเครื่องผูกใช้หวายผูกทั้งหมดเลย
ที่เป็นมันมีหลักการหลักเกณฑ์อะไรยังไงบ้าง
อย่างที่บอกว่าทรงมันเป็นรูปทรงกระดองเต่าครับเขาก็เขาก็บอกว่าคนที่อาศัยอยู่ในในบ้านหลังนี้จะมีอายุที่ยืนยาว
ครับ
นะครับแล้วก็ป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้นะครับดูดูจากทิศทางการการหันจั่วหน้าบ้านหรือหลังบ้านไปไปทางทิศ เหนือทิศใต้เพื่อรับลม
ค่ะ
ลมเหนือลมใต้แล้วก็บังข้างบังตะวันออกบังตะวันตกเพื่อบังแดดไม่ให้ร้อน
ค่ะ
นะครับอันนี้คือหลักหลักการในการสร้างของเขา
ท่านผู้ชมครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับเห็นไหมครับเจาะรูเข้าเดือยร้อยหมดเลย นะครับตะปูไม่มี นี่ครับท่านผู้ชมเห็นหัวเสาไหมเข้าเดือย สุดยอดอาจารย์ก็ต้องสุดยอดนะเนี่ยสามารถจำลองมาได้ ท่านผู้ชมครับนี่คือภูมิปัญญานับร้อยนับพันปีนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับมันถูกต้องตามหลักสถาปัตยกรรมหมดเลยนะ
ครับผม
นะครับระบายอากาศกันแดดกันฝนแต่มีแสงธรรมชาติเข้ามา เราจะเห็นว่าเรือนคนโบราณสมัยก่อนคล้ายๆกันจะผิดแผกแตกต่างไปบ้างอย่างนี้ลักษณะของหลังคาคล้ายๆทรงไทยนะครับแต่ว่าก็ทรงสูงเพราะว่าเป็นเขต tropical climate ฝนตกชุกสุดยอดจริงๆ
เพราะว่าลมเย็นมากอากาศดีมาก
เย็นมากเลยเย็นมากเลยจริงๆอาจารย์
ลมมันจะลมมันจะโกรกเข้าได้เพราะมันเปิดดูมันเปิดหน้าเปิดหลังแล้วลมมันจะสอดเข้าได้
เปิด เปิดหน้าเปิดหลังไม่ใช่ลมผ่านอย่างนี้ด้วยนะครับขึ้นบนได้ด้วย
ข้างบนใช่
นี่สร้างมากี่ปีแล้วเนี่ยอาจารย์
เอ่อเก้าปี
เก้าปี
เก้าปีได้แล้ว
เอาช่างชาวบ้านมาช่วยกันปลูก
ใช่ครับใช่
แล้วก็ควบคุม จนวันนี้วิถีชุมชนแห่งนี้เป็นวิถีผู้พัฒนามาเพื่อการท่องเที่ยวตำบลบ้านดอนอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ช่วงที่สามชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง
การแต่งกาย ปัจจุบันเนี่ย ผ้าเนี่ยจะเป็นผ้าสมัยใหม่และผ้าที่ซื้อ ได้ตามห้างตามร้านนะครับเราก็มีการฟื้นฟูเกี่ยวกับการทอทอจากสีเคมีมาเป็นสีธรรมชาตินะครับให้คงความดั้งเดิมไว้นะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการกับตลาดอย่างมากเป็นณปัจจุบันนี้นะครับเรื่องสีธรรมชาติ ศิลปะการแสดงการละเล่น นะครับแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมเช่น งานตำข้าวเม่าอะไรอย่างเงี้ยลานลงข่วงเล่นแคน ประเพณีเสนเรือนบูชาบรรพบุรุษอย่างเงี้ยครับ หลังจากที่ที่ฟื้นฟูเนี่ยก็คือคนในชุมชนมีความตื่นตัวมากขึ้น เยาวชนให้ความสนใจมากขึ้นเข้ามา ร่วมมือช่วยในการจัดงานต่างๆนะครับเข้ามาสนใจ ในการแต่งกายมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ ผู้สูงวัยในในชุมชนเนี่ยมีความ คึกครื้นขึ้นไม่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ได้รำลึกถึงความหลังในสมัยที่ คนเฒ่าคนแก่เคยมีความเป็นอยู่แบบนี้มา
คุณอาคะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่การชุมชนไทยทรงดำบ้านดอนค่ะ ซึ่งมาอยากจะบอกว่าที่นี่นะคะ อยากจะบอกรวบรวมไปด้วยผ้าหลายแบบหลายชนิด แล้วก็มีการทอตั้งสี่ชนิดเลยค่ะ
ตามผมไปนะครับท่านหนูใหม่เราไปดูกัน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่านี่มีแก๊งสาวๆรอเราอยู่แล้วค่ะ
ครับ ใช่ใช่
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ค่ะไม่ถามนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นเป็นการทอผ้าแบบไหนอะคะ
ทอผ้าสิ้นลายแตงโมค่ะ
ค่ะ ตลอดเรื่อยๆเลย
ก็เอาวิชาจากปู่ย่าตายายมา ก็ได้วิชามาก็มาทำทอผ้านี้ ผ้านี้ก็เปลี่ยนแปลง ถ้าอย่างหนูสั่ง
ค่ะ
หนูสั่ง หนูจะเอาตัวหนึ่งนะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
ค่ะ
แปดร้อย
ค่ะ
หรือพันหนึ่ง ได้เลย สามวันหรือสองวันมาเอาได้เลย
ก็น่าจะรายได้ดีอะค่ะคุณอา เพราะว่าดูได้จากที่คอของคุณแม่ทุกคนนะคะ <laughs> ว่ารายได้ดีขนาดไหนในการขายผ้า
ไม่ไม่ลอกไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
ต้องรายการต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณแม่ๆเดี๋ยวเย็นนี้เราต้องเจอกันด้วยครับขอบพระคุณมาก
เดี๋ยวแต่งตัวสวยๆมาประชันกันนะคะ
นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับตอนเย็นๆนะครับแม่นะครับเดี๋ยวเจอครับสวัสดีครับ
มาค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวกระทบเปลี่ยน เออ อ่า
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นผ้าไหมอะคะพี่ลำเพย
ค่ะเป็นเป็นไหม ไหมจากตัวหม่อนจริงๆ
ค่ะ
ที่เขาเขาสาวมาจากตัวหม่อนโบราณจริงๆอันเนี้ย
ค่ะ
เขาใช้ในในพิธีกรรมคือถ้าคนตายเขาก็จะเอาเป็นแผ่นเนี้ย
อืม ค่ะ
ให้เขานอน พร้อมกับผ้าฝ้ายอยู่ข้างล่างแล้วก็เอาผ้าไหมเนี่ยนอนข้างบน
อ๋อ ก็คือผ้าอันนี้
นอนแล้วก็คลุมคลุมมาทางนี้แล้วก็ให้มิดหัว
ค่ะ
แล้วก็เขาเขาก็จะเอาได้อะสอย คือเขาเขาเรียกว่าหลอย
หลอย
อ่าหลอย
จะเรียกว่าอะไรใช้บ่อยไหมคะกับผ้าผืนนี้ขายดีไหม
แต่ว่าดีไหมมันก็เขาก็ซื้อกันไว้นะ
ซื้อกันไว้
อ่าคือคือบางคนไม่มีเขาก็มาซื้ออย่างนี้ไว้ ไม่แต่มันแพง
แพงเหรอคะบอกได้ไหมคะประมาณเท่าไหร่
เขาบอกว่าห้าร้อยนะวาเนี่ย
วาหนึ่งห้าร้อย
วา วาสองวาหนึ่งก็เท่ากับสองเมตรอ่ะ
ค่ะอืม
ห้าร้อย แล้วถ้าจ้างเขาทอเรามานั่งทออย่างเงี้ย
ค่ะ
ร้อยห้าสิบเราจ้างเขานะ ของเราเองนะ
อืม ค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
ทอ ทอพระสิ้นค่ะโอ้น้ำหมาก
อืม น้ำหนักกระเด็นเลยเหรอ ตื่นเต้นเหรอ
เออ
โหอันนี้คือผ้าเส้นเหรอคะ
เอ้ย พระสิ้น
เป็น อันนี้เป็นลายอะไรอะคะคุณยาย
เอ้ลายตะโล เขาว่าเขาสั่งที่ใส่ส่งเขาก็สั่งไงสั่งเอาครบเครื่องเลย หากว่าเอาเอาแต่อย่างนี้นะหกร้อย
แต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้เราไปเจอกันก่อนนี่คือแต่งตัวพร้อมแล้วใช่ไหม
ยังยังยัง
ยังไม่เสร็จเหรอ งั้นคืนนี้ไปแบบสวยเลยนะ
อืม อืม ก็ไม่รู้
เอาไปประชันกับคนในงานเลยนะ
ก็ไม่รู้
อืม เอาให้สวยบอกลูกเลยทำสวยๆเลยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันโอเคปะ
หลาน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  นะ
โอเค งั้นเดี๋ยวคุณยายทำต่อแล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะคะค่ะ
อย่าเดี๋ยวไม่ดูพระสิ้นเลย
เดี๋ยวดูไปไปงานไปดูไปไปไปลูก
อืม
ปัจจุบันเนี่ย ผ้าเนี่ยจะเป็นผ้าสมัยใหม่และผ้าที่ซื้อ ได้ตามห้างตามร้านนะครับเราก็มีการฟื้นฟูเกี่ยวกับการทอทอจากสีเคมีมาเป็นสีธรรมชาตินะครับให้คงความดั้งเดิมไว้นะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการกับตลาดอย่างมากเป็นณปัจจุบันนี้ พอเราทำการฟื้นฟูเนี่ยคนข้างนอกเนี่ยเข้ามาเที่ยวชุมชน คนเข้ามารายได้เข้ามาการจ้างงานในชุมชนก็มากขึ้นนะครับก็ช่วยจุนเจือครอบครัวในแง่ของการท่องเที่ยวเนี่ย ต่อครัวเรือนก็ห้าร้อยบาทขั้นต่ำก็อยู่ที่สองร้อยบาทเพิ่มขึ้นจากรายได้หลักเป็นรายได้เสริมเพิ่มขึ้นห้าประมาณ ห้าพัน ต่อเดือน อาจจะมากกว่านั้นถ้าเขา ทำของมาขายแล้วได้เยอะกว่านั้น การการละเล่นวันนี้ก็จะมีการฟื้นฟูประเพณีเกี่ยวกับตำข้าวเม่าแล้วก็มีการลำแคน
ได้แล้วอู้จันจันแล้วหัวเขาเมาไว้ไหนหัวเขาไว้ไหนมีหัวเยอะเยอะจ้าเอาเป็นขนมจีนคือดีแต่แล้วก็เขาเมาคือดีแต่ว่าจันแต่
อันมาก็ไปตำข้าวเหมากันแน่มีนะ
พี่น้องอันบอกแล้วกลับมาไปตำข้าวเมาได้
ได้เข่าแล้ว
ได้ข่าวแล้ว
ดีใจจังเลย
จบแล้วเลย ฝาดเสร็จแล้ว
ก็จะเริ่มตั้งแต่ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเนาะพระอาทิตย์ตกดิน แดดล่มลมตก ได้สนุกสนานเกี่ยวกับลำแคนกันไปเรื่อยๆนะครับจน ก่อนถึงเที่ยงคืนเดี๋ยวก็เลิกกันก็พักผ่อน
ก็เดินทางมาถึงแล้ว นะครับ
เป็นที่น่าชื่นใจแล้วก็ ดูสนุกสนานมากครับทำประเพณีนะครับให้เป็นวิถีชีวิตที่เป็นการรวมตัวของไทยทรงดำนะหนู
ค่ะ
ก็ถือกำหนดขึ้นมานะครับเป็นช่วงของเทศกาลเป็นช่วงของวิถีชีวิตการเกี่ยวข้าว
ค่ะ
นะก่อนที่จะออกรวงแดงนะครับมาทำเป็นข้าวเม่าที่ตำแล้วโรยด้วยมะพร้าว
มะพร้าวค่ะ
แล้วก็มีน้ำตาลหน่อย ท่านผู้ชมครับดูนะครับนี่ข้าวเหนียวใช่ไหม ข้าวเหนียวข้าวเจ้าอันนี้ข้าวเจ้า
นี่เป็นข้าว
อ๋อ
ข้าวเจ้าหมดเลยไอ้ที่น้องก็ตำ
อ๋อ
เจ้าแต่ว่าต้องเอาข้าวที่เป็นน้ำนม
อ่า
อ๋อ
ข้าวเจ้าที่เป็นน้ำนมนะครับยังไม่ออกรวงแดงท่านผู้ชมครับบักคั่วแล้วมาตำนี่มันจะนิ่ม
ข้าวเหนียวต้องใช้ข้าวเหนียวอย่างเดียวที่เป็นข้าวเม่า
อ๋อ อ๋อ
ข้าวข้าวข้าวเจ้าเพิ่งจะบานพระทั่งออกมา มันยังไม่แก่เต็ม
อ๋อ
ตั้งท้องข้าวตั้งท้องเป็นน้ำนม
ที่ ข้าวข้าวตั้งท้อง
อืม
วันนี้เรามานะครับเราพี่น้องกันหมดนะครับ ชาติพันธุ์นะครับพี่น้องชาติพันธุ์ลาวเวียงนะครับ ลาวเวียงจากบ้าน
ไปมามึงตามแบบแบบ
เอาลบก่อนเลยฮอนลบก่อน
ตามแบบขยับขยับเออ
อันนี้ทำไมต้องรีบพอเอาออกมาจากกระทะแล้วทำไมต้องรีบตำทันที
ครับวันนี้เรา มีความภาค
มันจะเย็น
อะ
ภูมิใจนะ
เย็น
เดี๋ยว
ครับ
พอเย็นแล้วมันจะเป็น
มันจะเย็น
นะครับ
แข็งมันจะไม่นิ่มมันจะไม่
ว่า
อืม
แบน
พี่น้องนะ
ค่ะ
นะ
ครับผู้ใหญ่ณัฐวุฒิสังอุ่มนะครับ
เราตำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นยังไงอะ
เดี๋ยวพอตามเสร็จนะ
ก็เดินทางมาถึงแล้ว
ให้มันเรียบร้อยแล้วไปฝากไปฝาก
ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับครับ
ต้องไปฝาก
ไฟฟ้าคือยกอย่างนี้
เออเอากากออกแล้วก็มาตามใหม่อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ฝัดเป็นเปล่า
ไม่หนูไม่เป็นค่ะ นึกว่าน่าจะเหวอ
ช่วงที่สี่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สรรสร้างเศรษฐกิจชุมชน
ก่อนจากกันในสัปดาห์นี้ค่ะ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้เปิดช่วงเวลาประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชน เพื่อโปรโมทสินค้าจากภูมิปัญญาชุมชนของตนเอง ให้กับคุณผู้ชมที่มีความสนใจและอยากจะอุดหนุนสินค้าจากภูมิปัญญาของชุมชนไทยด้วยค่ะ
ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับที่ชมรายการคุณค่าวิถีไทย นะครับเชิญชวนให้มาลองสัมผัสวิถีชีวิตของชาวไทยทรงดำตำบลบ้านดอนอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีดูนะครับว่าพวกเราเนี่ยนับถือบรรพบุรุษควบคู่ไปกับพุทธศาสนา และมีการใช้ชีวิต ควบคู่กับ คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยอย่างไรนะครับมีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมแบบไหน มีรูทท่องเที่ยว อย่างไรบ้างน่าสนใจนะครับอย่างที่ผู้ดำเนินการได้พาไปชมแล้วนะครับก็มากมายหลายอย่างสถาปัตย์ที่ท่านอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับมีเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยทรงดำไม่เหมือนใครนะครับการแต่งกายทำไมต้องใส่ชุดสีดำล้วนนะครับซึ่งซึ่งเป็นสีมงคลเลยงานมงคลอวมงคลใช้ได้หมดเลยอาหารเรารสชาติเป็นแบบไหน ลองมาชิมงานฝีมือของพวกเรามีความละเอียดขนาดไหนเราลองมาปักกับชาวบ้านมาลองฟังภาษามาลองดูวิถีชีวิตของชาวไทยทรงดำดูนะครับขอเชิญชวนทุกท่าน มาเที่ยวชม ชุมชนไทยทรงดำตำบลบ้านดอนครับผมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรผมก็ได้ครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า แปด สอง สอง หก หก นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเบอร์หลักเลยในการ รับนักท่องเที่ยวเข้ามาชมในชุมชน
เป็นไงบ้างหนู
โอ้ยจะบอกว่าวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม้ไม่เคยมาวัฒนธรรมอะไรแบบนี้เลย แล้วก็อยากจะบอกว่านอกจากเราจะได้รู้วัฒนธรรมของชาวไทยทรงดำแล้ว แม่ๆที่นี่น่ารักมากค่ะคุณอา ทุกคนให้ความร่วมมือแล้วก็แนะนำเราเป็นอย่างดีและที่สำคัญอย่างที่เห็นข้างหลัง ไม้ไม่ได้รำนานมากแล้วค่ะ เป็นครั้งแรกที่เราได้มารำแบบนี้สนุกมาก
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่านี่คือคุณค่าวิถีไทย คุณค่าของความเป็นไทยคุณค่าของความหลากหลายทางชาติพันธุ์คุณค่าของหนึ่งในชาติพันธุ์หนึ่งนะครับที่ยังคงรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันทรงคุณค่านี่คือคุณค่าวิถีไทยครับ
วิถีไทยค่ะ ไปค่ะ ไปรำต่อ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม